มากันที่พี่บอยปกรณ์นะก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการเป็นพิธีกรรายการนะครับ
อืม
In the Eight นะแต่ว่าอัปเดตอาการป่วยหน่อยนะครับต่อมน้ำลายอักเสบเรื้อรังซึ่งพี่ตุ๊กกี้ก็ได้ไปเจอพี่บอยมานี่
จ้ะ พี่ไปเจอมาบางวันเจอก็เป็นในรูปเนี้ยบางวันเจอก็ลดลงงงมากสรุปหายหรือยังกับเรื่องราวของการป่วยครั้งนี้ถามพี่บอยเชิญค่ะ
ใช่ครับ เชิญครับเฮียบอยครับ
ต่อมน้ำลายอักเสบก็เท่าที่พี่ๆได้เห็นกันเนาะบางช่วงก็บวมบางช่วงก็ยุบช่วงนี้ก็บวมขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าตัวผมเองก็กังวลคือพอมันมีอะไรบางอย่างที่มันบวมมาแถวคอเนี่ยแน่นอนเรากังวลอยู่แล้วเนื้อไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วสิ่งแรกที่ผมกังวลที่สุดก็คือผมไปเช็คว่า มันเป็นอันตรายไหมเช็คหลายรอบมากแล้วก็ด้วยหลายวิธีค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่เนื้อที่ไม่ดีอะไรท่อน้ำลายที่มันตีบทำให้น้ำลายมันออกจากต่อมน้ำลายไม่ได้มาเข้าในปากไม่ได้ครับมันก็เลยทนกลับไปอยู่ในต่อมน้ำลายเหมือนเดิมที่ผ่านมาผมก็มีการรักษาชั่วคราวก็คือไปเจาะแล้วก็ดูดน้ำลายออกที่รักษาที่หายขาดจริงๆก็คือต้องไปทำการผ่าตัดเล็กผมแผนว่าผมจะผ่าประมาณปลายกุมภาแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรอไม่ได้แล้วมันกลายเป็นว่าผมจิตตกด้วยเวลาส่องกระจกก็จะคอยมาดูว่ามันบวมขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวทำงานตอนถ่ายรู้สึกว่างั้นเราต้องรีบแล้วก็เลยโอเคด้วยหลายอย่างครับเรื่องคิวด้วยเรื่องห้องผ่าตัดอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผ่าหลังปีใหม่เลยครับ